สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก EP พิเศษที่ 125 นะคะพี่ๆค่ะวันนี้หนูก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่วันนี้หนูก็มีพระหลากหลายรายการมาฝากพี่ๆนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเลยนะคะพี่ๆค่ะมาชมกันที่รายการที่1เลยนะคะ สักครู่นะคะ รายการที่1จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อแตกต่างกันนะคะ พี่ๆค่ะชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถเข้ามาสอบถามหนูได้เลยนะคะ สักครู่นะคะ พี่เดี๋ยวหนูขออนุญาตกระเถิบกล้องนิดนึงนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ รายการต่อไปรายการที่2ค่ะองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกเก็บไปไม่สะดวกโอนนะคะ ก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีเลยนะคะ พี่ๆค่ะรายการต่อไปค่ะ รายการที่3นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ องค์ละ100 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่4นะคะ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะ ถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปเลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่5ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีไลน์แต่ว่าอยากปิดก็สามารถโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ บอก EP และหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่7นะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเก็บปลายทางขอให้พร้อมรับของก่อนจริงๆนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสั่งแล้วไม่รับของหนูจะไม่สามารถให้สั่งช่องหนูได้อีกนะคะ พี่รายการต่อไปค่ะ รายการที่8นะคะ องค์นี้เป็นวัดเกตชัยโยนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาสอบถามหนูก่อนได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่9นะคะ องค์นี้เป็นขุนแผนวัดใหญ่นะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ องค์ละ100 บาทนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่10นะคะองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ เป็นเนื้อดินนะ รายการต่อไปรายการ11นะคะองค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะคะ ขี่ไก่นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะสามารถโทรมาได้เลยนะตามช่องทางการติดต่อที่อยู่ด้านบนคลิปนะคะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆคนไหนที่ไม่เคยสั่งช่องหนูลองเปิดใจสั่งได้นะคะพี่รับรองตรงปกแบบที่หนูรีวิวไปแน่นอนนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่12ค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อแช่มเป็นเหรียญนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่13นะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ องค์ละ100 บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะรายการต่อไปรายการ13ค่ะอันนี้หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่15นะคะ เอ้ย ผิดนะคะพี่เมื่อกี้14นะคะ เมื่อกี้14ต่อไปอันนี้15ถูกแล้วค่ะอันนี้เป็นเหรียญร9นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่16นะคะ อันนี้เป็นเหรียญร5นะคะพี่ๆคนไหนชอบสะสมเหรียญร5หรือว่าเหรียญร9นะคะสามารถปิดไปสะสมได้นะคะองค์ละแค่100 บาทนะคะรายการต่อไปรายการที่17ค่ะก็จะเป็นร5นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่18นะคะอันนี้เป็นร9นั่งบัลลังก์นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่19นะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่20นะคะอันนี้เป็น ซุ้มกอนะคะ นี่นะคะเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์ละ100 บาทนะคะพี่รายการต่อไปรายการที่21นะคะก็จะเป็นซุ้มกอนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะรายการต่อไปรายการที่22ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ซุ้มกอนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่23เป็นมเหสวนนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่24นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่25นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อจงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่26นะคะอันนี้เป็นพระร่วงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนสนใจนะคะองค์ละ100 บาทหมดทุกองค์นะคะ วันนี้มียกเว้นมีดกับเลสข้อมือนะคะที่ไม่ใช่100นะคะ รายการต่อไปรายการที่27ค่ะอันนี้หนูไม่ทราบพระนะคะเป็นเนื้อดินนะ ถ้าพี่ๆคนไหนจำหมายเลขไม่ได้สามารถแคปรูปภาพส่งให้หนูได้ทางไลน์ได้เลยนะรายการต่อไปรายการที่28นะคะอันนี้เป็นสังกัจจายหนูไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่29เป็น จำชื่อพระไม่ได้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่30เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่31เป็นขุนแผนเคลือบนะคะแต่ละวันแต่ละองค์หนูเหมามาบางทีพระก็ซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำกันบ้างนะคะ ก็พี่ๆคนไหนชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถปิดกับหนูได้เลยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่32นะคะอันนี้เป็น หลวงพ่อ หลวงปู่ทวดนะคะเป็นเนื้อว่านนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่33เป็นลีลาเม็ดขนุนนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่34นะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเลยนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่35ก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ อันนี้จะเป็นขี่ไก่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่36ก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะอันนี้หนู ไม่ทราบว่าขี่อะไรนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่37เป็นหลวงพ่อไปนะคะ องค์ละ100 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของฟรีนะคะรายการต่อไปรายการที่38ค่ะอันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่39ก็เป็นหลวงปู่สุขนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่40เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่41เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินอีก1องค์นะคะ ชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่42นะคะอันนี้เป็น หลวงพ่อเงินท่ามาไฟนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่43เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่44นะคะอันนี้เป็นพระลือโขงนะคะ รายการต่อไปรายการที่45เป็นพระคงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่46นะคะเป็นนางหนูไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่47เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปรายการที่48เป็นพระรอดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่49เป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่50นะคะอันนี้เป็น ไม่ทราบพระนะคะเป็นเนื้อดินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่51นะคะ หนูก็ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่52นะคะ องค์นี้หนูก็ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปรายการที่53นะคะอันนี้เป็นนางพิษณุโลกนะคะ ชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะรายการต่อไปรายการที่54นะคะเป็นหลวงพ่อโหน่งนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่55เป็นวัดเกตชัยโยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่56นะคะจำหลวงพ่อไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่57เป็นพิมพ์นิยมนะคะ ถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดต้องขออภัยด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่58ค่ะ ไม่ทราบพระนะคะเป็นเนื้อชิน อยากดูรูปภาพองค์ไหนหมายเลขไหนบอก EP กับหนูให้ถูกต้องนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่59นะคะเป็นพระลพบุรีนะคะ รายการต่อไปรายการที่60นะคะเป็นกำไลนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ นี่นะคะ200 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้200 บาทนะคะรายการต่อไปรายการที่61นะคะเป็นตะกรุดน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปรายการที่62ค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปรายการที่63นะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะรายการต่อไปรายการที่64นะคะอันนี้เป็นมีดนะคะหนูไม่ทราบที่นะคะแต่ว่าเล่มละ500 บาทนะคะ ประมาณ9 ถึง 10 นิ้วนะคะ นี่นะคะ เล่มไม่เล็กเท่าไหร่นะคะพี่แต่ ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้เล่มละ500นะคะประมาณ9 ถึง 10 นิ้วนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่65นะคะอันนี้ก็เป็นมีดหนูไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าหลวงพ่ออะไรนะคะอันนี้ประมาณ10 ถึง 9 ถึง 10 นิ้วเหมือนกันนะคะ นี่นะคะพี่ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP 125 นี้นะคะฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปหนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนหนูด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าใจฉันลอยไปอยู่ไหน ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ ก็ใจมันหายตอนวันที่ฉัน